อ่า อ่า
ลงได้ดังเลยออกเทปเลยออกคอมแล้วด้วยเนี่ย
ลองเลย <laughs> เอาสวยๆหน่อย ชื่ออย่างครับนี่
ตูครับ นี่นงครับ
ตู่กับ นงไง
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เอ
แล้วอ๋อแล้ว
อสวย
โอ้ได้วะ
ใส่ไส้ไหน
ๆแต่ได้มงอีก็โอเคแล้วนะ
ยะ ยะแมนว่านะ
<laughs> มันอาจจะเลอะไปหน่อย
กี่ กี่วัน
เออ
จะถึงจะคล่องมือ
ครับมาเกินโอ้มาเกินอาทิตย์ครับนี่นะ
สามวัน ติดหนึ่ง เนาะติดหนึ่งเนาะ
ครับผม มาเกินอาทิตย์
ถ้ามีลูกค้าทุกวันทุกวันนี่นะ
อืม
คล่องแน่
มันตึงข้องคนเดียวมันครับวันนี้ อ่ากล้องเอานี่ไปให้เปิ้ลพุทธไปอ่ะนี่
ลงเขาว่าหมดต้อง
ตัวทดสอบเก็บไปเลยนะสามอันนะไปเลย
เขาต้องตั้งร้านแล้วลงเอาเอา
ไปไหน
เอาไปให้เปิ้ลไปเอาไปเลย
พ่วง เอาพ่วงรถ อย่างนี้แหละ
เอาถุงเหรอ
ฮะ
เล่นเลย
ถุงเหรอ
ถุงให้น่ะ
เนี่ย
เออนะเอาไปให้เปิ้ลชิมดู มือใหม่
มือใหม่หัดขับหัดทำ
<laughs> เอาเลยครับค่อยๆเออ
อันนี้เอาไว้กันฝนนะครับ
ครับผมกันฝน
ปล่อยลงมาได้แหละ
อือฮึ โอเคครับใส่นั่นเลย
อ๋ออันนี้เป็นยืดได้นี่วะยืดได้หดได้นี่อ๋อ
ครับผม
เข้าท่าเลยวะ
ใส่ช็อกโกแลตก็อย่างนะ
ครับผมช็อกโกแลตนมนั่นแหละใส่ไปเลย
เอ้า
ดาวอย่างวะน่ะ
<laughs> ใหม่ๆก็นี่ไปก่อน
ดาวเป็น เป็นดาว
นั่นแหละโอเคเลยเนี่ย
อันนี้ยิ้มไปได้
ต่อขอบขอบ ต่อขอบขอบ